ท่านเล่าให้ผมฟังบอกว่ารู้ไหมมันเลสเงินกันคืนเดียวมัน9 ล้านเหรียญสหรัฐคืนเดียว อีกคืนมันได้5 ล้านเหรียญ ไปญี่ปุ่นนั่งแป๊บเดียวได้ 1.4 ล้านเหรียญสหรัฐ เพราะนั้นเขามาเมืองไทยเนี่ยด้วยความรักนะ เราไม่มีปัญญาจะไปให้เป็นล้านเหรียญหรอกแต่เราให้ด้วยใจเขาก็เห็นสภาพเขาก็พอใจเขาพอใจเขาถึงมา ไอ้คนที่มีก็ให้คนที่มีน้อยก็ให้น้อยไม่ได้บังคับกัน โอซีเป็น area ที่ อันเดียวในโลกที่ให้บริจาค LCIF ถึง 66% ของทั่วโลก 60-70% ที่เหลือสู้ไม่ได้อเมริกาก็สู้ไม่ได้ยุโรปก็สู้ไม่ได้ อินเดียยิ่งแล้วอินเดียสมาชิกมีเท่าไหร่นะ300,000 กว่าคนอินเดีย ประเทศอินเดียนะครับประเทศเดียว 300,000 กว่าประเทศไทย 7,000 นี่นะเป็นอย่างนี้ ญี่ปุ่นประมาณแสน แต่เพราะสังคมญี่ปุ่นเป็นสังคมที่แก่มีคนแก่เยอะตอนนี้ เพราะนั้นปัญหาก็คือเขาไม่ได้หาสมาชิกใหม่เข้ามาทดแทนสมาชิกหญิงในญี่ปุ่นก็น้อย เขายังเชื่อวัฒนธรรมที่ผู้หญิงต้องเดินตามหลังผู้ชาย10 ก้าวอยู่ เพราะนั้นก็ค่อยๆพัฒนากันไปเกาหลีก็มี80,000 คนเกาหลีใต้นะครับไม่ใช่รวมเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อย่างเดียวมี 80,000 คนสมาชิก ประเทศไทย 7,000 ภูมิใจไหมครับ ภูมิใจนะครับ 7,000 ผมก็ภูมิใจแต่จะภูมิใจมากกว่าถ้ามี มากขึ้นขอบคุณ เห็นไหมทุกคนรู้คำตอบ ไม่ต้องใช้ GAT อะไรตัวช่วยอะไรเลย นายกสโมสรที่อยู่ในห้องนี้ยกมือสิครับอีกทีนายกสโมสร ท่านทราบหรือไม่ท่านมีตำแหน่งอะไรใน GAT นายกสโมสร Global Action Team ท่านมีหน้าที่อะไรครับ ท่านเป็นอะไรครับ อย่าบอกว่าไม่รู้นะผมร้องไห้เลยนะจริงๆเศร้าใจเลยเพราะผมประธานของโลกมันเนี่ยปีที่5แล้ว แล้วประเทศไทยของเราเองไม่รู้นี่ใช้ไม่ได้ ท่านเป็นประธาน GAT ของสโมสร ซึ่งมีสมาชิกร่วมด้วยอีก2คนอุบหนึ่งของสโมสรเป็นประธาน GLT พัฒนาผู้นำท่านต้องเลือกสโมสรเลือกอีกคนหนึ่งหรือท่าน appoint อีกคนมาเป็นดูแลในทางด้าน service เหลือตัวท่านก็เลือกเอาท่านจะอยู่พัฒนาผู้นำท่านจะอยู่หาสมาชิก ทุกสโมสรท่านเป็นประธาน GAT ผู้ว่าครับผู้ว่าท่านทราบไหมท่านเป็นประธาน GAT ของภาค ทราบไหมครับท่านผู้ว่า ถึง2 ปีทราบ อดีตผู้ว่าเพิ่งผ่านพ้นทราบไหมครับ ท่านวีระอยู่ไหนวะ ทราบว่าท่านเคยเป็นประธาน GAT ทราบใช่ไหม ครับแล้วทำไมสโมสรของพวกเราในภาคสีถึงไม่รู้ ทำไมสโมสรต่างๆถึงไม่รู้เรื่อง GAT เรื่องงานของ GAT คือทำอะไร ภาพรวมเรามี GAT ไหมครับ มีประธานสภาเป็นประธาน มีกรรมการคือ SML S คือ Service บริการ M คือ Membership พัฒนาผู้สมาชิก L คือ Leadership พัฒนาผู้นำ SML ใส่เสื้อไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L จำได้นี่เรื่องของ GAT กว่าจะอธิบายลงไปนี่ลงพยายามจะให้ลงไปถึงระดับสโมสรนี่ใช้เวลา 5 ปี แล้วผมก็ไปลาออกแล้ว ไม่ไหวแล้ว 5 ปี ผมบอก 5 ปีนี้ถ้าอะไรมันไม่เปลี่ยน ผมก็หมดภูมิแล้ว
ท่านจะเหงานะคะ
ผมก็เลยลาออก เพราะนั้นสิ้นเดือนนี้ก็เป็นจบละ GAT แต่ GAT ยังคงอยู่ ทุกอย่างยังคงอยู่หมดเปลี่ยนอย่างเดียวคือตัวผม ผมก็ไปหาคนใหม่ เขาก็ไปหาคนใหม่ ปรากฏงานของผม อุปนายกโลก 3 คน 1 2 3 รับไปหมด แบ่งเค้กกันเอง คนที่มาดูแล OC ของเราในเรื่อง GAT ก็คือ AP Singh อุปนายกโลกคนที่ 3 ที่มาจากอินเดีย อุปนายกโลกคนที่ 1 ซึ่งตอนนี้เป็นแพตตี้ฮิลยังดูแลอเมริกาและแคนาดาและอเมริกา แล้วอุปนายกโลกคนที่ 2 ฟาบริซิโอ จากบราซิล ดูแลเรื่องอเมริกาใต้ ดูแลเรื่องแองซี่ นิวซีแลนด์ แอฟริกา และอินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นเราก็ไปขึ้นอยู่กับอุปนายกโลกคนที่ 3 ผมก็ตาย ผมก็สบายไป แต่เขาก็มาขอร้องว่า ขอให้ช่วยดูแล โอซิล ประเทศที่พูดภาษาอังกฤษ เพราะภาษาญี่ปุ่นผมไม่คล่องเหมือนท่านสมศักดิ์ ภาษาเกาหลีผมยิ่งพูดไม่ได้ใหญ่ ภาษาจีนก็ไม่กระดิกหู ทั้งที่ลูกจีนแท้ๆ ลูกหลานจีน ก็ได้แต่ภาษาไทยและอังกฤษเล็กน้อย เขาก็บอกก็ยังมีประเทศยังใช้ภาษาอังกฤษอยู่ 1 ฟิลิปปินส์อยู่ในโอซิล 2 กวม เกาะกวม สหรัฐอเมริกาอยู่ในกลางมหาสมุทรแปซิฟิก พูดภาษาอังกฤษ 3 ประเทศไทยอ้อมแอมแต่ว่าภาษาอังกฤษได้บ้างไม่ได้บ้าง 4 มาเลเซีย บรูไน และสิงคโปร์ เขาก็บอกให้ยูช่วยดูหน่อยเถอะว่า เราทำไงให้สมาชิกมันพัฒนา โอ้โห ลดจากโลกลงมาเหลือแค่นี้เอง happy ไม่เหนื่อย ไม่ต้องมีปัญหา